สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้ช่วงของพักรบพบพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดติดตามมาตรการการป้องกันโควิด -19 ลงพื้นที่ที่ ตลาดชุมชนอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเนี่ยตรงนี้ก็ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีผู้ใช้บริการ ผู้ให้บริการมีความเข้าใจและก็ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด -19 กันอย่างเคร่งครัดนะครับ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ